ตอนนี้ขนมทิมเบอริงยังฮิตอยู่ไหมคะทุกคน
โอ
วันเนี้ย้เพิ่งได้รีวิวค่ะ
ย ทิมเบอริงของร้าน Kanom Prang ค่ะ วันนี้จัดมากลองเกือบถูกรสถูกไส้เลยนะคะ แป้งเขากรอบดีมากเลยนะคะ โอ้ยไส้เยอะมาก เยิ้มสุดๆค่ะทุกคน ความช็อกโกแลต ส่วนชิ้นนี้นะคะ เป็นคาราเมลแมคคาเดเมียทุกคน ไส้แน่นมากนะคะทุกคน มีทั้งคาราเมลแล้วก็แมคคาเดเมียเป็นเม็ดๆเลยนะคะ หืม ชิ้นนี้น่าจะเป็นรสราสเบอร์รี่นะคะ หืม ไส้ ไส้เยอะมาก
ลองไปจัดกันดูนะคะ ทุกไส้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท